สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะ ที่กำลังติดตามตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาผ่านทางช่องของล็อคกิ๊กพารวย อยู่ขณะนี้ตอนนี้เนาะคะค่ะ มื้อนี้กะล็อกกิ๊กก็จะเอาตัวเลขแนวทางมาให้ FC ได้ติดตามเหมือนเดิมคือเก่าเช่นเคยเนาะแบบต่อเนื่องแล้วก็ต่องวด ต่องวดของลาวพัฒนาของวันจันทร์ที่ 21เนาะค่ะ ในคลิปนี้ก็จะมีของเซียนชนะ แม่มารวย อเสรี อปอยเปตแล้วก็ดาดาพารวยนะคะ ในลาวพัฒนาต่องวดของทั้งหาเซียนเนาะก่อนอื่นล็อกกี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณตัวเลขจากแนวทางจากทั้งหาเซียนหลายๆนะคะ ที่ให้แนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณหลายๆแล้วก็ FC แฟนคลับที่ต่อติดตามต่อเนื่องแล้วก็ต่องวดเนาะเข้ามาเบิ่งตัวเลขแนวทางบ่ว่าจะเป็น FC เก่า FC ใหม่กราบขอบพระคุณหลายๆค่ะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเราไปเบิ่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาต่องวดของทั้งหาเซียนกันก่อนเนาะค่ะ กันเลยเนาะสำหรับของเซียนชนะเนาะค่ะเซียนชนะ สุดยอดมากค่ะสำหรับแนวทางวันที่ 18 ที่ผ่านมาเนาะกับแนวทางลาวพัฒนา วันที่ 18 ที่ผ่านมา ตัววิ่งตัวรูดเด่นบนล่าง เพิ่นมาทั้ง 3 ตัวเลยค่ะ มาทั้ง 3 ตัว ปกติเพิ่นก็หลุดหน่อยอยู่แล้วนะคะสำหรับเลขเด่นเลขวิ่งเลขรูดของเซียนชนะคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาปังสุดๆกับแนวทางลาวพัฒนาและก็เข้าตัวเน้นตัวจอพร้อมค่ะบอลลายหางให้มาแค่2หางแล้วค่ะให้แค่2หาง แต่ก็อย่าลืมไปกลับเนาะสำหรับตัวเลขแนวทาง มาวิ่งบนล่างแล้วก็อย่าลืมไปกลับ เลข3ตัวเพิ่นก็เกือบเนาะเกือบเข้าเกือบเข้าจาก4เป็น2จาก2เป็น4เนาะ946เลข3ตัวเพิ่นให้มาเลข2ตัวก็เข้าไปที่ตัวเน้นเน้นที่96ออก69นะคะ เป็นตัวกลับถือว่าเฮงถือว่าปังสุดยอดมากค่ะสำหรับของเซียนชนะ รัฐบาลไทยก็ลงให้แล้วเด้อค่ะ ของเซียนชนะฝากติดตามทั้งช่องเซียนนมเหมือนเดิมคือเก่าค่ะ ลงให้แล้ว ของเซียนชนะปังสุดๆเซียนชนะลาวพัฒนาต่องวดค่ะสำหรับแนวทางเด่นบนล่าง สายวิ่งรูดเด่นบนล่าง เด่นที่4 6 7ค่ะ2ตัวมี46 47แล้วก็77อย่าลืมไปกลับพร้อมนะคะ46 64 47 74แล้วก็77มีเลขเบิ้ลมาพร้อมค่ะติดงวดนี้ เลข3ตัวเป็น746นะคะสำหรับแนวทางของ เซียนชนะเนาะ ให้มาไม่หลายหางน้อยหาง เลขสามตัวก็กลับไปกลับมาแล้วกันเนาะ เผื่อใครชอบ เพราะว่ามันยังขาดตัวหนึ่งเนาะ 6 67 76 ของเซียนชนะ เอาแคปหน้าจอมีผู้ใดเฮงไปกับเซียนชนะบอกะดีใจนำเนาะค่ะ ดีใจด้วยสำหรับคนที่ได้ คนที่ปัง คนที่โชคดี ดวงดีเนาะค่ะ แล้วก็กราบขอบพระคุณแนวทางจากเซียนชนะในไลน์เนาะ ขอให้ FC ได้นำดูๆนำหลายๆเนาะ เพื่อได้มีค่าน้ำชากาแฟนะคะ ขอให้เฮงปังต่องวดแล้วกันนะคะ ของเซียนชนะเด่นที่4 6 7 สองตัวเน้นที่4 6 4 7 แล้วก็77สามตัวมีแค่หางเดียวมี746ค่ะ ของเซียนชนะ ไปต่อของแม่มารวย ของแม่มารวยกะ สุดยอดค่ะ ถึงจะหลายหางแต่เพิ่นก็เน้นให้แค่สองหางเนาะ เน้นแค่สองหาง เพราะว่าเพิ่นก็เพื่อสายวิ่งสายรูดเนาะค่ะ เพิ่นก็ให้เด่นที่5เด่นที่6ใครมักวิ่งมักรูดก็จัดไปกับแม่มารวยก็บ่เสียหลายเนาะบ่ได้แถมยังบ่ต้องวิ่งทุกตัวเนาะ ให้มา10หาง แต่ก็เน้นให้เนาะ เน้นให้แค่สองหางสำหรับ69เข้าตรงๆ เต็มๆ ตัวเน้นตัวเจาะกับแม่มารวย ลาวพัฒนาคืนวัน ศุกร์ที่ผ่านมา เข้าที่69เต็มๆ ต่อค่ะ ต่อ กับแนวทางลาวพัฒนาของแม่มารวยวิ่งรูดบนล่างเด่นที่2กับ1เด่นที่1กับ2 สองตัวมี13 16 19 18แล้วก็15 23 26 29 28แล้วก็25ค่ะ งวดนี้เน้นให้3หางเนาะ มีเน้นที่23 16แล้วก็19ค่ะ ของแม่มารวย กับตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนา เด่นที่1กับ2ค่ะสองตัวเน้นที่23 16แล้วก็19ค่ะ แคปหน้าจอเนาะค่ะ มาต่อที่อเสรี ของอเสรี อเสรีก็เข้าไปที่ ตัวจับคู่นะ จับคู่เข้าที่24ออก42นะคะสำหรับแนวทางของอเสรี68ให้มาออก69เนาะเฉียดไปอีกแต้มสันสิมาทั้งบนทั้งล่างเนาะคะสำหรับของอเสรีกับตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนาของเพิ่น ต่อนะคะ ต่อของ อ.เสรี ลาวพัฒนาวิ่งรูดเด่นบนล่างงวดนี้เด่นที่ 7 กับ 8 ค่ะ สองตัวมี 27 47 67 50 เน้นที่ 28 48 68 แล้วก็ 80 ค่ะ ไปทุกหาง เน้นทุกหางแล้วกันเนาะ มักตัวใดชอบตัวใดจัดไป เพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้เน้นมาให้ แต่ว่าเน้นที่เด่นที่ 7 กับ 8 นะคะ เด่นที่ 7 กับ 8 สำหรับแนวทางของ อ.เสรี ก็ถือว่าปังอยู่เดินดี กับแนวทาง อ.เสรีนะคะ เด่นที่ 7 กับ 8 นะคะ สองตัวก็มี 27 47 67 50 28 48 68 แล้วก็ 80 ค่ะ ต่อที่ อ.ปอยเปตเนาะค่ะ ของ อ.ปอยเปต ของ อ.ปอยเปตเข้าตัวเด่นเนาะค่ะ เมื่อคืน คืนวันศุกร์เนาะ ของ อ.ปอยเปต เข้าที่ตัวเด่น เด่นที่ 2 ค่ะ เด่นที่ 2 จับคู่ไปบ่ถึงเนาะ อาจจะไปไม่ถึงกับตัวเลขแนวทาง แต่ว่าก็ให้มาบ่หลายหาง แต่ว่าเลขเด่นเพิ่นก็บ่เคยพลาดเนาะ งวดที่แล้วเข้าตรงๆ 10 งวดนี้ไปต่อไปใหม่ มาเบิ่งงวดนี้พิเศษมากเลยค่ะ จัดมาเน้นๆ เด่นๆ หน่อยๆ แบบเน้นๆ นะคะ บนคือบน ล่างคือล่าง เอา FC ที่ถืกอกถืกใจชอบ มักคักละบัดนี้ สำหรับแนวทางวิ่งบนอย่างเดียว บนคือบนเนาะ อย่าลืมไปกลับพร้อม สำหรับลาวพัฒนาของ อ.ปอยเปต เด่นที่ 2 ค่ะ เด่นที่ 2 เน้นที่ 28 เนาะ เลขสองตัวบนก็จะมี 20 28 แล้วก็ 22 เน้นที่ 28 ค่ะ สำหรับสายวิ่งบนเด่นที่ 2 วิ่งล่างนะคะ วิ่งล่างเด่นที่ 6 ค่ะ ให้มามี 60 กับ 68 ค่ะ สำหรับเลขสองตัว สองตัวล่าง เน้นที่ 60 ค่ะ ของ อ.ปอยเปต เลขสามตัวนะคะ สามตัวบนมี 020 028 022 เน้นที่ 028 ค่ะ สำหรับสายวิ่งรูด เด่นบนกะเด่นที่ 2 เนาะ สองตัวเน้นที่ 28 ค่ะ 28 สองตัวบน สองตัวล่างก็เน้นที่ 60 นะคะ เด่นที่ 6 สามตัวก็มี 028 เนาะ ที่เน้น แล้วก็เลขสี่ตัวมี 6020 6028 6022 เน้นที่ 6028 ค่ะ สำหรับของ อ.ปอยเปตนะ เบิ่งพิจารณากันดีๆ นะคะ ชัดเจนไหม แคปหน้าจอเด้อ บนคือบน ล่างคือล่าง มาแล้วสำหรับลาวพัฒนาของ อ.ปอยเปต จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบกระพริบเนาะ ให้มาแบบใจถึงมากนะ วิ่งบนเด่นที่ 2 วิ่งล่างเด่น 6 เด้อค่ะ สองตัวบนเน้นที่ 28 สองตัวล่างเน้นที่ 60 เนาะ เอาแคปหน้าจอกับ อ.ปอยเปต ไปต่อกับดาดาค่ะ ดาดาพารวย ของดาดาเข้าแต่ตัวเด่นนะคะ เข้าตัวเด่น สายวิ่งสายรูดสองตัวมาตัว ตัวจับคู่ไม่มาเนาะ สองตัวไม่มา สามตัวไม่มา ไปต่อค่ะ บ่รอช้า งวดนี้เด่นที่ 8 กับ 9 ค่ะ ของดาดาพารวย สำหรับสายวิ่งรูดบนล่าง เด่นที่ 8 กับ 9 สองตัวมี 89 98 67 76 เน้นที่ 89 กับ 98 เนาะ เพราะว่าของเพิ่นเด่นที่ 8 กับ 9 สามตัวมี 689 สี่ตัว 7689 เอาแคปหน้าจอจ้า ไผจะไปต่อ กับลาวพัฒนาของดาดาพารวย ดาดาพารวย ปะทะ อ.ปอยเปตเนาะ แนวทาง แล้วก็ อ.เสรีนะคะ เอาแคปหน้าจอทันบ่เนาะ แคปเอาเด้อค่ะ แล้วแม่มารวย เซียนชนะเนาะ ในคลิปนี้ก็ขอให้ FC โชคดีมีชัยกับลาวพัฒนาของวันจันทร์ที่จะถึงนี้เนาะค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ